ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูโน้ต หน่วยการเรียนรู้ การคมนาคม การคมนาคมทางบก การคมนาคมทางบกคือ การเดินทางโดยรถยนต์ รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ รถไฟ หรือรถชนิดอื่น ๆ รถเก๋งคือรถยนต์ที่มีหลังคา นั่งได้ไม่เกิน 7 คน รถบรรทุก คือรถที่ใช้ในการบรรทุกสิ่งของ มีหลายขนาด รถดับเพลิง คือรถที่ใช้ในการดับไฟที่ไหม้อาคารบ้านเรือนต่างๆ มีอุปกรณ์ในการดับไฟ เช่น ถังน้ำสำรอง สายสูบน้ำ หัวสูบ ระหว่างวิ่งไปเพื่อจะดับไฟ จะเปิดไซเรนขอทางให้ยวดยานอื่นหลีกทางให้ จักรยานเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยกำลังของผู้ขับขี่ที่ไม่ใช่เป็นการลากเข็น รถจักรยานยนต์จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆรถจักรยาน แต่มีขนาดใหญ่กว่า และมีเครื่องยนต์สามารถขับขี่ได้ไกลกว่ารถจักรยาน รถไฟคือรถที่พ่วงกันเป็นขบวนยาว ขับเคลื่อนโดยมีหัวจักรลาก ให้แล่นไปตามรางเหล็ก รถไฟฟ้า คือรถที่พ่วงกันเป็นขบวนยาว โดยขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า แล่นไปตามราง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับการคมนาคมกันไปมากน้อยขนาดไหนเอ่ย สำหรับวันนี้ครูนกก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ